ตอนนี้กี่โมงพัน
ตอนนี้เวลา 6:30
6:30นะจ๊ะเรากำลังจะไปเริ่มเที่ยวกัน เชียงใหม่เขาเที่ยวไวนะเพราะว่าท่าช้างเนี่ยมันเป็นร้านที่ signature ของเชียงใหม่แล้วก็คนไหนที่จะไปเนี่ยก็ควรจะจองก่อนแต่โทรติดยากมาก แล้วก็ไปเอาโต๊ะไม่เกิน1 ทุ่มนะตอนนี้6 โมงเท่าไหร่แล้วนะ6:40 6:30นะ ต้องรีบไปก่อนเดี๋ยวมันจะเต็มแล้วก็เขาจะปล่อยโต๊ะ1 ทุ่มตรง ไปเจอกันที่ร้าน ตรงนี้ตรงนี้โซนอะไร
อันนี้โซนหน้าข้างนอกนะครับ
นะอัลเลิศ
ใช่แล้วก็ข้างในจะเป็น stadium ใหญ่
stadium เลยเหรอ
อยากรู้ว่าข้างในเป็นไงตามมาดูกันเลย
ตามมาดูไป <laughs> นำจ้ะ ทำไมตอนนี้คนน้อยอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้เรามาเอาโต๊ะเช้ามากแล้วก็คนจะมาประมาณ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนเต้นกัน
อะไรวะ
เนี่ย
ช้างอะไรวะเอ้ยแรดลุก
แรดรุกเหรอเพราะว่าตัวนี้เป็นสาวลุกทั้งนั้นเลย
เออ
<laughs> อ่ะชนมา ยกใจยกใจยกไปไหนอ่ะ
ไปเต้นเพลงเกาหลีที่ร้านอะไรนะ
So love you มันเดี๋ยวก่อนตอนนี้มันกี่โมงเนี่ยดูเวลาสิ
ตอนนี้ 20:23
มึงหนีเที่ยวเหรอ เมื่อกี้มาท่าช้างเหรอ
แล้ว เออ survey
อ๋อมาตีตลาดก่อนมาหาหุ้นส่วน
ตลาด
ใช่ไหมเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านเดียวที่เปิดในกรุงใน่เชียงใหม่นะหนู
ใช คือถูกใจไงคือแบบเพลงขึ้นคือเต้นเลย เราจะมาล่า
ว่าลุง เธอต้องทำให้ได้ แม่แล้วก็ประเด็นคือไม่มีคนเลยนะ ไม่มีคนแล้วนะ ไม่มีคนจริงๆ เขาปิดประวัติ มึง ร้านที่เท่าไหร่แล้วแม่
ร้านที่สอง
ลุง
วันนี้ฉันจะล่า
เธอต้องได้
สักสามไม้ก็พอเนาะ
ไม่เสร็จเดี๋ยวนี้
ร้านที่สองวะเหรอวะ
ไม่เปิดจานปิดได้
แนะนำ อันนี้ร้านชื่อร้านอะไรนะ อะไรไอโซ
ไอ so love you แม่
ยู ไอโซยูอย่าง
อ่ะยังไงต่อ
อันนี้เป็นร้านที่คอเกาหลีต้องมานะฮะคือมีโซจูมี
อ่ะ เขาเปิดใหม่ใช่ไหม
ไม่รู้ใช่เปิดใหม่แล้วก็มาอุดหนุนเขาได้เพราะว่าเหล้าอร่อยมากพนักงานบริการดีอยู่ใกล้กับแลนด์มาร์คใหญ่ของเชียงใหม่
อ่ะแต่ยังไงล่ะแม่ชนมายกค่ะยก
แล้วกูคนเดียวเหรอ
อ่ะยกไปเลยค่ะมึงยกก่อนยกก่อน ยกโชว์ก่อนยกโชว์ก่อน มึงกูบอกเพื่อนแล้วจ้ะ
สบายมาก
ชกจ้ะ เดี๋ยวไปเจอกันต่อจ้ะ โอ้ยอีดอก อ่ะได้มาแล้วแม่ อีดอก ลิซ่า เป็นยังไงไหนเล่าสิ
โอเคเดี๋ยว คือจะบอกว่าร้านเนี้ยดีมากโซจูอร่อยแล้วก็พนักงานบริการดี ชิปก็สเปนไปแล้วอยากบอกว่าให้มานะฮะเชียงใหม่ดูชื่อร้าน ไอโซยูสักอย่าง something
มาดึกๆนะอีดอกตอนเช้าคนไม่มี
ใช่แต่เต้นสนุกมากคนที่ชอบเพลงเกาหลีอยากให้มานะฮะมากันได้นะครับผม
อ่ะบูบายาบูบายาบูบายาเอ้ยเอ้ย
เต้นยังไงวะ
จะเป็นที่หนึ่งตะวันนะจะมาตกที่นี่ไม่ได้
ที่หนึ่งตะวันนาจะมาทบที่เชียงใหม่ไม่ได้ เราจะไปท่าช้างต่อ
ดูดิ
ตอนนี้นั่งรถแดงแล้วค่ะ ปัง Welcome back ค่ะทุกคน
ตอนนี้เราก็กลับมาที่ท่าช้างกันเหมือนเดิมนะครับ
ทางนี้
แม่มันเข้าทางนี้ค่ะ
ไม่จะไปดู
เอาดูป้ายเหรออ่ะไหนไปโพสกับป้ายไปโพสกับป้ายแม่ไปโพสกับป้ายโพสกับป้าย ถ่ายกันนะฮะ
ที่จะถ่ายรูปเหรอครับ
มาถ่ายกันนะคะอ่ะโพสสวยๆ3 2 1ลดโอเคเจอกันในร้านจ้ะ แก เรามาที่นี่อีกแล้วเหรอ
ชี้เรากลับมาอีกแล้วอ่ะ
ชี้กูบอกเลย ชี้เขากูบอกเลยว่า
พี่เรากลับมาอีกแล้วอ่ะ
ถ้าใครเป็นกระเทยนะมึงไม่ต้องมาร้านนี้
ชี้เรากลับมาท่าช้างอีกแล้ว
คือแบบตัดไปเลยบอกว่าเราแค่มาเอาบรรยากาศใช่ไหม
ไม่ ไป ไปอีกแล้วจ้ะ พี่นี่จะไปไหน
ไม่ไปไหนค่ะพรุ่งนี้เรียน
หยุด หยุดหล่อนนัดผู้ชาย
ไปบอกเขาสิ
ฉันรักเขาหนูซื้อ แม่ อยู่ไหน อยู่ไหน ที่นี่ที่ไหนอะ
เราตอนนี้เรากลับมาสู่โรงแรมแล้วนะครับ กลับมาจากร้าน Infinity นะคือ ตอนนี้เพื่อนก็ไม่กลับมาแต่เราหนีกลับมาก่อนเพราะเราหิวข้าวมากๆ
แล้วมึงเมาไหมอะ
อะไรนะ
แล้วมึงเมาไหม
ก็ถ้าเต็ม10ให้สัก
สามพึ่ง
ก็จุดเท่าไหร่
กลับโรงแรมกันเถอะเร็ว คุณลุงสวัสดีค่ะ
I don't want a lot for Christmas ever to and โอ้ยซีนร้องหน่อยเราเมาอ่ะ
โอเคบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะ
เราไปเจอกันที่ลาบบังเกอร์ต่อคือ